อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า มาแล้วค่ะ 10 โมงกว่าของเช้าวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน 66 ค่ะพี่น้อง มาสายค่ะวันนี้ ได้ยินแต่เสียง อิ้ว อิ้ว หิวบ่ลูกบ่ อิ้ว อิ้ว คนนี้ของเก้า พารวยเขากำลังขึ้น นี่ แสดงว่าตัวนี้พารวย เออ พารวย ตัวที่ร้องนี่พารวยค่ะ อันนั้น 9 10 11 พารวยกับอุ๋งอิงค่ะ อันนี้ อิ้ว บ่ลูกบ่ อิ้ว หิว หนูหิวแล้ว หนูหิวแล้ว อิ้ว คนนี้น้อง 11 นี่นะคะพี่น้อง คนเขายาวกว่าหมู่นี่ก็จะเป็นน้องเก้านะคะ น้องเก้า น้อง 10 คนนี้ก็น้อง 11 นะคะนี่ น้อง 11 คนนี้พารวย คนนี้อุ๋งอิง พารวย หนุ่มฮอตประจำอดัมฟาร์มนะคะ ใครๆก็เรียกหา พารวย หิวบ่ลูกบ่ พ่อตัดหญ้าให้แล้ว ลุงอ้นตัดหญ้าให้แล้วจ้า อินดี้ รูปหล่อพ่อรวย FC ที่รับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขกายสบายใจเด้อค่ะเด้อ ปลอดโรคปลอดภัยกายใจแข็งแรง ฝากช่องอดัมฟาร์มนำแน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ฝากดันช่องให้แน่จ้า กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ มื้อนี้มาสายค่ะ มื้อวานนี่พี่น้องแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วบ่จ้า มื้อวานนี่พ่อใหญ่อ้นลาวไปเฮ็ดซอยอัน ซอยน้องชายค่ะ ท่งนาอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ติดกัน เลาะๆนี่นะคะ ไปซอยแล้วเพิ่นนั้นน้องก็พากันขนขึ้นรถแล้วก็เลี้ยงต้มไก่กับตำบักหุ่ง แซ่บคักพี่น้อง ได้บรรยากาศคักจ้า อยู่ท่ง อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ป่าอยู่เขา อินดี้ พอเพิ่นเอานะ <laughs> ได้ฟอนเข่าที่เขาเจ้าบ่เอาอยู่ค่ะ จะมีบางไฮ่ที่เพิ่นบ่เอา เอามาให้กินเฉยแหละค่ะพี่น้อง กินเฉยบ่อินดี้บ่ เออ มันหิวบ่ลูก อันนี้คือพ่อพันธุ์อินดี้นะคะ แล้วก็บรรดาภรรยาทั้งเจ็ด <laughs> บรรดาเมียๆ เลยเจ็ดโตแล้วเลยนะคะ กำลังตั้งท้องนะคะ อปปะแอะแปะ อุปุอิปินะคะ <laughs> ค่ะ กำลังตั้งท้อง ใช่ไหม ออนอิน อะตอม อะตอม วันนี้น้องขาเป๋เหรอ เขาคล้ายกันเนาะค่ะพี่น้อง ความใหญ่กะทอกัน อันนี้สี่ตัวนี่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ลูกครึ่งค่ะ รูซ่าผสมม้า รูซ่าผสมม้า พี่น้องคะ โปรเด็ด โปรดี โปรดัง 14 ถึง 20 พฤศจิยังอยู่นะคะ เหลืออีก 2 วันนะคะ รีบโทรมานะคะ พี่น้องคะ ใครอยากเลี้ยงรีบโทรมา จับจองกันไว้ได้นะคะ ราคาโทรมาคุยกันเลยจ้า 14 ถึง 20 นะคะ โปรต้อนรับลมหนาวก็วันที่ 20 เป็นวันเกิดลุงอ้นนะคะ ก็เลยจัดให้พี่น้องค่ะ พี่น้องคะ ซึ่งกวางที่จะได้รับนะคะ มีลักษณะสุขภาพแข็งแรงเหมือนกัน งามเหมือนกันกับของอดัมฟาร์ม แต่ไม่ใช่กวางของอดัมฟาร์มนะคะ จะมีกวางจากที่พักที่อื่นที่จะส่งให้พี่น้องนะคะ พี่น้องคะ งามคือกันนี่ละจ้า คันผู้ใดอยู่ใกล้อดัมฟาร์มก็เดินทางมาเบิ่งอยู่อดัมฟาร์มได้ค่ะ พี่น้องค่ะ สุดแท้แต่พี่น้องแล้วนะคะเนาะ นี่ค่ะ งามบ่คะพี่น้อง ตุ้ยบ่คะ ท้องหมดแล้ว <laughs> ทั้งโตใหญ่ทั้งตุ้ย ไปดูเด็กๆ บ้างนะคะ พี่น้องคะ ออกไปดูเด็กๆ บ้าง เราออกไปดูเด็กๆ บ้าง เดี๋ยวไม่ต้องออกมา ยังออกมาไม่ได้ ยังออกมาไม่ได้ คอกนอกยังไม่ได้ล็อก มันมีแต่สีย่างออกมานำเถ่า นี่พารวยนี่ยังไม่ได้เขาขึ้นเด้อ น้องอีเลฟเว่นตัวที่เขาเริ่มแทงนั่น พารวยมันเป็นตัวที่สี่เนาะ เฮ้ย พารวยก็เริ่มขึ้นเหมือนกัน เริ่มขึ้นเหมือนกันเหลือแต่อุ๋งอิงยังไม่ขึ้น พารวย พารวยครับพารวย ใจละกล้วยกล้วยกับบัวมี่มาให้ พารวย พารวยพ่อเดี๋ยวขอหน่อย ขอหน่อยสักหยุม ลูกข่อย
ปิดเข้าไปน้ำแน่ปิดเข้าไปน้ำจักบาทดู
ลูกข่อยสิกินบอข่อยจะไปให้ลูกข่อยทางนั้นเบิ่งเด้อ พี่น้องคะมาเฮา เอ๊มาแล้วเร็วเร็วเร็วๆนี่ ไปจ่อย ไปจ่อยค่ะ <laughs> เอาหยามาให้ไปจ่อยค่ะพี่น้อง มาแล้วมากินทางนี้นี่ ลูก บ่สนใจเฮาเลยเฮากลับไปตายลั่งอยู่ <laughs> เฮากลับไปตายลั่งอยู่ <laughs> โตใหญ่คือเก่าค่ะพี่น้อง โตน้อยบ่สนใจเฮาเลยจ้ะ สวัสดีค่ะลุงอ้น
สวัสดีครับ
มีอะไรจะฝาก FC ไหมคะ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
<laughs>
วันนี้แห้งครับ
วันนี้แห้ง
หมดไป3 กลม
<laughs> ฉลอง <laughs> ฉลองแล้วเขาแล้วน้ำเมดไป3 กลม ของน้องทรายเพิ่นนะคะ เอ้ยกินดีค่ะพี่น้อง พ่ออันนี้เขาเรียกว่าหญ้าธรรมชาติเหรอ หญ้าธรรมชาติ ตัดมาสดๆนะคะ กินดีค่ะพี่น้อง พี่น้องรับชมจากทางใดแน่เนาะจากคอมเมนต์มานะคะ พูดคุยให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ <laughs> เวลาหิวก็ร้องเสียงดังเนาะ เวลาย่ามาแล้วเงียบเลยเนาะลูกเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณาจ้า ฝากช่องน้ำแน่ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ แบ่งออกแล้วกับปิดตะเบิงดีเด้เนาะจ้าพุ่นทางพุ่น ทางพุ่นทางพุ่น <laughs> ค่ะพี่น้องพบพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีจ้า <laughs> หิวร้องเสียงดัง